โอเคนะครับ ก็กลับมาแล้วกับตอนที่ ห้า นะครับ ของการสร้างบอท Discord ด้วย Python นะครับ ก็วันนี้ตามสัญญานะครับ จะมาทำเปิดสอนบอททำสอนทำบอทเปิดเพลงนะครับ ก็ขอโทษทีที่ผมหายไปนาน เพราะว่าตอนนี้จริงๆ ตอนนี้ผมก็พยายามหาเวลาว่างมาทำคลิปอยู่ เพราะตอนนี้ผมมีแข่งเขียนโปรแกรมนะครับ ของรายการของทางจักซ่าอะไรสักอย่างใน อาร์ โอ บี นะครับ เห็นแชร์ในเพจ Facebook ซะว่อนเลย ก็เดี๋ยวผมพยายามหาเวลามาลงคลิปให้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเพิ่งศึกษามาเสร็จเลยเนี่ยไอเกี่ยวกับเรื่อง youtube-dl การทำบอทเปิดเพลงเนี่ย ก็คือคลิปส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตนะครับ ผมดูคลิปของคนของฝรั่งนะครับ ก็คือที่ผมดูส่วนใหญ่มันจะเป็นเขาจะใช้ Discord จุด py เวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งโค้ดเวอร์ชันนั้นไม่เอ่อมันจะใช้ไม่ได้กับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ผมก็ไปนั่งนั่งเล่นกับโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ จนผมทำทำบอทเพลงออกมาได้แล้วบอทบอทหนึ่งแต่ตอนนี้ไอ้นี้ผมลบทิ้งมาละเพราะเดี๋ยวจะผมจะเขียนใหม่ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็ก็คือเอาเป็นว่าเวอร์ชันเก่า Discord เวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับโค้ดซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้หรือว่าผมเชื่อว่าเวอร์ชันที่หลายๆคนใช้อยู่ตอนนี้ครับเขาจะเรียกว่า discord.py แล้วก็ rewrite นะครับ ก็หมายความว่าเขียนใหม่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องลงมี สาม อย่างที่เราต้องลงนะครับ ก่อนจะเอ่อก่อนจะเขียนโปรแกรมก่อนจะเริ่มเขียนโปรแกรมได้ก็คืออย่างแรกนะครับ เราต้องลง FFmpeg นะครับ FFmpeg นี่คืออะไร มันคือมันเป็นตามชื่อเลยนะครับ เป็น complete cross platform solution to record convert and stream audio and เอ่อ video นะครับ ก็คือเป็นเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้เล่นเพลง หรือว่าเล่นวิดีโอได้ แต่ในที่นี้เรามาเล่นเพลงนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็เอ่อเราก็ไปที่กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครเพราะว่าเวอร์ชันคนในคลิป YouTube ส่วนใหญ่มันจะเป็นมันจะเป็นเวอร์ชัน FFmpeg เว็บเก่า มันจะโหลดไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะไปตรงนี้นะครับ Windows exe file แล้วก็ Windows Build from gyan dev นะครับ กดตรงนี้ อ่ะ ทีนี้เขาก็จะบอกเรานะครับ ในในเว็บเนี้ยว่าเราสามารถเลือกโหลดได้ สี่ แบบ สี่ แบบคืออะไร ก็อย่างเช่น Git full Git essential release full release essential นะครับ เอ่อเวอร์ชันที่เอ่อส่วนที่เราต้องโหลดนะครับ ที่แนะนำให้โหลดนะครับ ก็คือ release full นะครับ release หมายความว่าอะไร release หมายความว่าเวอร์ชันที่เสถียรแล้วที่สามารถปล่อยออกมาใช้ได้ ส่วน Git full เนี่ยมันต่างกับ Git full ยังไง Git full ก็คือเวอร์ชันที่ก็ดึงมาจาก master branch นะครับ ก็คือดึงมาจาก branch ที่เขากำลัง develop กันอยู่ ก็คือยังไม่พร้อมที่จะปล่อยออกมา ก็อารมณ์แบบเหมือนเหมือนเกม patch ที่ยังไม่เสถียรอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเราต้องการ patch ที่เสถียรที่สุดก็มา release full ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ Git ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกมันจะเป็น Git full Git essential เราต้องการแท็บที่ชื่อว่า release แล้วก็ต้องกดโหลดตรงนี้นะครับ กดจุด เซเว่น Z นะครับ ใครมี WinRAR ก็ก็ zip ได้ปกติเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูก่อนตรงนี้ ดาวน์โหลด สมมติพอเราโหลดกดโหลดนะครับ กดโหลดปุ๊บ อันนี้ผมใช้ Windows Download Manager นะครับ ก็จะกดดาวน์โหลดได้เลย ถ้าใครที่มันขึ้นว่าเอ่อเตือนว่าดาวน์โหลดไม่ได้ก็ต้องกด keep keep ไปนะครับ มันจะมันจะเตือนว่าเป็นไวรัส ถ้าสมมติเราใช้ Chrome ดาวน์โหลด แต่อันนี้ผมใช้ Windows ไอ ดี เอ็ม เลยไม่มีปัญหา อ่ะ พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าจะได้โฟลเดอร์นี้นะครับ กดเข้าไปทีนี้ นี่นี่คือหน้าต่างโฟลเดอร์ที่ถูกต้องครับ จะเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเราต้องเอาโฟลเดอร์เนี่ย ผมแนะนำว่าเอาไปใส่ในไดรฟ์ C นะครับ ก็คือลากลากมาใส่ไดรฟ์ C เลยผมลอง ผมจะไม่ลากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อผมทำอย่างนี้ดีกว่า ผมลากใส่ในนี้แล้วกันให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ผมก็จะ unzip ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปผมจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้ทำเพราะว่ามันจะได้set path อะไรพวกนี้เซตขั้นตอนต่อไปง่ายขึ้นก็คือตั้งแก้ชื่อนะครับ ให้เป็น FFmpeg เฉยๆ พอเปลี่ยนอย่างนี้แล้วครับ เราก็ลากเข้าไดรฟ์ C ไปเลย ก็พอลากเข้าไดรฟ์ C ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ กดเข้าไปก็จะมีห้าโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือถูกต้อง อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนสุดท้ายของ FFmpeg นะครับ ก็คือเราไปที่ path เรากด Windows ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า path แล้วจะขึ้นอย่างนี้ครับ edit the system environment variable นะครับ เอ้ย environment variable เลย environment variable นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ วิธีไปก็คือไปที่ control panel นะครับ control panel ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไปได้นะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็ก็น่าจะ sad หน่อย ทีนี้ก็ไปที่ system จุดเออใช่ป่าว system and security นะครับ แล้วก็ไปที่ system นะครับ แล้วก็ advanced system setting นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นอยู่หน้าต่างนี้นะครับ มาที่หน้าต่างนี้ ถ้าสมมุติใครพิมพ์แล้ว path อย่างเงี้ยครับแล้วกดตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นหน้าต่าง มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราไปที่ environment variable นะครับ แล้วก็ไปที่ path นะครับ double click ทีเนี้ยเรากดคำว่า new นะครับ แล้วก็พิมพ์ไอ้นี่พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ c จุด ffmpeg slash bin ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะครับ ผมมีเทคนิคก็คือจำเราไปที่ ffmpeg ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปตรง bin นะครับ binary แล้วแล้วเราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วกด copy เราก็จะได้เนี่ยเราก็จะได้ path มันมันจะ copy ให้เรา แล้วเราก็เอามาเพจได้เลยนะครับ เพจในนี้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ new นี่แล้วก็กด enter นะครับ เพจแล้วก็กด enter ทีเนี้ยผมไม่ต้องมี สอง อันเพราะผมมีอยู่แล้ว ผมกด delete โอเค ถ้าผมไปเร็วไปก็เอ่อกอกอดูได้นะครับ อันนี้ผมน่าจะไปเร็วเกินไปแต่ว่าน่าจะเข้าใจนะ เพราะ step มันไม่ค่อยมีอะไร มันแค่ set path เมื่อกี้ ผมไปที่พิมพ์ว่า path อ่ะผมทำให้ใหม่อีกรอบแล้วกันไปที่ path นะครับ environment variable คำว่า path ตรงเนี้ยครับ กด double click แล้วก็กด new พอกด new ปั๊บมันจะขึ้นให้พิมพ์ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ตามนี้เลย แล้วกด enter แล้วก็กดโอเค โอเค แล้วก็โอเค ทีนี้วิธีเช็คว่า FFmpeg เราลงถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้คำสั่งที่เรียกว่า ffmpeg ขีด version นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ครับ แปลว่าเราลงได้ถูกต้องแล้วพร้อมใช้งาน แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาว่าลงแล้วมันขึ้น error นะครับ ผมแนะนำให้ปิดคอมเปิดใหม่ เพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมบางคนเป็นนะครับ เอ่อ แล้วก็คนใน YouTube ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ด้วยว่าลงไม่ไม่ได้ แล้วเอ่อทางออกวิธีแก้ไขก็คือเอ่อ restart คอมนะครับ อ่ะทีนี้เราเหลืออีกสองอย่างที่ต้องลงนะครับ ก็คือแต่อีกสองอย่างนี้มันจะเป็นแพ็กเกจของ Python แล้ว เพราะฉะนั้นเราตามคลิปแรกย้อนไปถึงคลิปแรกเลยที่เราทำเอ่อ virtual environment นะครับ เราก็ต้องไปที่โฟลเดอร์นั้นนะครับ Discord เอ้ย cd desktop นะครับ cd ผมจะไปที่โฟลเดอร์ของผมก่อน อ่ะทีนี้ ผมก็ใครผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกันแล้วแหละ เพราะดูกันมาหลายคลิปแล้วผมก็จะ activate ไอตัว virtual environment ผมนะครับ ทับ skip นะครับแล้วทับ activate อ่ะทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องลงอีก สอง อย่างแพ็กเกจอีก สอง อย่างก็คือ youtube-dl แล้วก็ Python voice นะครับ เพราะว่า เอ้ย Python voice อะไร Discord py voice นะครับ เพราะว่า เออเราไม่สามารถเล่นเสียงได้ เออเราไม่สามารถเล่นเล่นเล่นเสียงให้ให้บอทมันเล่นเสียงออกมาพูดหรือว่าเออส่งเสียงออกมาได้ ถ้าเราไม่มีตัวเอ่อแพ็กเกจของ voice แล้วก็ youtube-dl เนี่ยก็ย่อมาจาก YouTube download นะครับ ก็คือมันจะดาวน์โหลด ยู อาร์ แอล มา หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลของเสียงมา แล้วก็แล้วแล้ว FFmpeg เนี่ยก็จะทำหน้าที่เล่นเล่นเสียงนั้นออกมานะครับเดี๋ยววิธีการลง youtube-dl นะครับ ก็จะพิมพ์ว่า python ขีด m pip install นะครับ แล้วก็ลบ u youtube underscore dl นะครับ อันนี้คือผมลงเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่ต้องลงก็คือที่ผมบอกก็คือ discord py voice นะครับ เขียนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมกดลูกศรขึ้นนะ ลบ u ใช่ไหมครับ แล้วก็ discord จุด py แล้วก็ voice อย่างนี้นะครับ เอ่อไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเพจเอ้ยเดี๋ยวผมจะ copy แล้วเพจให้ไว้ไว้ให้ใน description นะครับ ก็ไป copy แล้วก็ลงตามนี้ได้นะครับ ลิงก์พวกนี้ผมก็จะใส่ให้หมดอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ครับพอลงเสร็จเรียบร้อยก็เราก็พร้อมที่จะเขียนโค้ดแล้วนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะสอนแค่เขียนฟังก์ชันเล่นนะครับ ก็คือกดสมมุติเราพิมพ์ทับ play ผมยกตัวอย่างโอ้ยผมอยู่ในดิสแล้ววะผมยกตัวอย่างนะครับ ผมพิมพ์ทับ play อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยลิงก์ ครั้งนี้เราจะส่งเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ก่อนนะครับ เราจะไม่เขียนชื่อเพลง เพราะว่าการเขียนชื่อเพลงเนี่ยมันต้องมีแพ็กเกจอื่นมาช่วยด้วย ก็คือเราต้องเหมือนต้อง search YouTube อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเป็นลิงก์ก่อนเป็น เอช ที ที พี เอส อะไรพวกนี้ครับแล้วเป็นลิงก์แล้วมันก็จะเล่นเพลงให้ ก็คือเราพิมพ์ play ปั๊บบอทจะเข้ามาที่ดิสเราที่ general ที่ช่องที่เราอยู่ แล้วก็พอมันเข้ามาปั๊บมันก็จะเล่นเพลง พอ พอมันเล่นจบบอทมันก็จะจบมันจะไม่ออกจากดิสไอ้เรื่องออกจากดิสเราก็ต้องพิมพ์เอง ก็เดี๋ยวก็จะมีผมก็จะสอนเขียนฟังก์ชันการเตะบอทการเอาบอทออก disconnect จาก channel นะครับ โอเค ทีนี้ก็ เอ่อในแท็บนี้ก็จะเป็นของ เอ พี ไอ ที่เราจะเป็นต้องใช้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมย้อนมาดูอีกทีตอนเขียนระหว่างเขียนโค้ดนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรก เราต้อง include เอ่อ import มา สาม สาม library นะครับสาม package นะครับ ก็คือ from discord จุด utils นะครับ import get นะครับ มันเป็นฟังก์ชันอุ๊ยอะไร get มันเป็นฟังก์ชันที่เอาจะ get ข้อมูลจาก voice channel มา เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีนะครับ แล้ว from อีกอันหนึงก็เป็น from discord import ffmpeg pcm audio นะครับ อันนี้ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็น from youtube dl import นะครับ youtube dl อ่ะ ทีนี้เรื่อง import เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปทำกันต่อก็คือ เขียนฟังก์ชันเล่นกัน ฟังก์ชัน play ฟังก์ชัน play เขียนยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับ at bot จุด command นะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ async โอ้ย ไม่ได้เขียนนาน async def นะครับ async define แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน ผมจะตั้งให้มันชื่อว่าชื่อ play แล้วกันนะครับ ง่ายๆ ชื่อ play ทีนี้ สิ่งที่เราฟังก์ชันเราต้องรับนี่ก็คือแน่นอนครับไอ้ context ไอ้หรือว่าที่เอ่อข้อมูลของคนเรียกใช้ห้องของเรียกใช้ อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว ซี ที เอ็กซ์ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล นี่สำคัญเลย เพราะว่าต้องใช้เล่น โอเค ทีนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือ อะไรวะเนี่ย อ๋อ มันติดตรงนี้อยู่ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องรู้บอทก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอะอยู่ channel ไหนนะครับ อยู่ใน channel ไหน channel ไหนหมายความว่าเราอยู่ใน voice channel ไหน ผมเข้ามาอยู่ในนี้ค้างไว้เลยแล้วกัน ก็สมมุติเราอยู่ general นะครับ เราจะรู้ได้ เราจะทำให้บอทเรารู้ได้ไง เราก็จะมีคำสั่งนี้นะครับ ก็คือ channel เท่ากับ ซี ที เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า context ก็คือสิ่งที่เราอยู่ตอนนี้ other จุด voice จุด channel นะครับ เรียบร้อย ถามว่าอันนี้ดูได้จากไหนนะครับ ว่าทำไมผมเรียกได้ถูกจากยังไง ดูได้จาก เอ พี ไอ reference ตรงหัวข้อของ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้เราจะใช้อีกที รู้สึกจะเป็นหัวข้อของ voice channel เดี๋ยวผมลองหาให้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ผมหาเจอละ กว่าจะหาเจอ มันอยู่ในของบอทนะครับ ก็คือ เอ พี ไอ reference Discord ext command นะครับ แล้วอยู่ในหัวข้อของ context ก็อันนี้ก็จะเป็น Arthur ใช่ไหมครับ ก็มันก็จะบอกว่าเออ Arthur คือคนส่งข้อความ แล้วก็ไปที่ context ใหม่ ก็จะเป็น channel อันนี้เราก็จะได้ channel ของเรามานะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือจะมีคำสั่งที่เรียกว่า voice ผมจะตั้งว่า voice client นะครับ ก็คือเจ้าตัวที่มันจะ เอ่อ เจ้า เจ้า เจ้าตัวคำเอ่อ ตัวแปรที่จะทำหน้าที่เป็นเสียงให้กับเรานะครับ ก็จะเป็น get แล้วก็ bot จุด voice client ก็ guild เท่ากับ ctx จุด guild guild คืออะไร guild ก็คือเอ่อเวลาเราทำบอทแบบเนี้ยครับ ถ้าสมมุติในอนาคตเราจะมีฟังก์ชัน play pause อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วถ้าเราบอทเราใช้หลายเซิร์ฟเนี่ย มันจะไม่มีทางรู้ว่าไอตัวเราเพลงเนี้ยมันเล่นในเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนไอ้คำว่า ctx จุด guild เนี่ยก็คือมันจะเหมือนมันจะทำ instance ไว้ว่าอ่ะตัวแปร voice client ตัวนี้มีไว้เพื่อเล่นสำหรับเซิร์ฟนี้อย่างเดียวประมาณเนี้ยครับถ้าผมพูดอะไรผิดก็ยินดีผมยินดีรับฟังนะครับคำแก้ไขก็แก้ไขกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนี้ก็จะเป็น voice เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลัง voice ก็ none นะครับ ctx จุด send ทีนี้ตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องมีไม่เป็นไรพิมพ์ไปก็ได้จุด channel จุด send ก็ join ก็ครับก็ voice เท่ากับ แล้วอันนี้เราจะพิมพ์อีกรอบหนึ่งตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงพิมพ์อย่างนี้นะครับ เพราะว่าการที่บอทเราครั้งแรกเนี่ยบอทเราอ่ะจะต้องเราจะอยู่หน้าต่างนี้เราจะพิมพ์แล้วบอทมันต้องเข้ามา connect เข้ามาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยการผมทำบรรทัดเนี้ยหมายความว่าอะไรบรรทัด voice client สิเขียนผิด voice client ทีเนี้ยบรรทัดเนี้ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเอ่อไอตัวแปรเนี่ยมันจะมันจะ get มา มันจะเอา มันจะหาบอทที่อยู่ใน voice client เรามา ก็คือ ถ้าสมมุติบอทมีบอทที่เชื่อมต่อเราอยู่ใน มีบอทที่เชื่อมต่อกับเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ก็ไอตัวแปรนี้ก็จะเป็นเป็นตัวแปรที่มีมีค่าอะไรสักอย่างเก็บไว้ในนั้นนะครับ ซึ่งถ้าบอทเราอ่ะยังไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย ตัวแปรนี้จะเป็นจะเป็น type none ก็คือไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้น ทีเนี้ยผมก็เลยให้มันเขียนว่าเช็คนะครับ เช็คว่าถ้า voice client เป็น none แล้ว ก็ก็จะให้บอทมันเข้ามานะครับ ก็คือบอทก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาได้ ถามว่าทำไมผมต้องเขียนอย่างนี้ทำไมไม่เขียนให้มัน connect ด้านบนเลย เพราะว่าถ้าสมมติผมจะ play เพลงเพิ่มเนี่ย เล่นเพลงเพิ่มเนี่ย แล้วมันก็จะติดอยู่สมมติไอ้นี่มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ผมก็จะติดอยู่บรรทัดนี้ตลอดเลย เพราะว่าคือมันก็จะขึ้น error นะครับ โชว์ว่าเออบอทเนี่ย connect อยู่แล้วไม่สามารถ connect ได้แล้ว แล้วมันก็จะค้างที่บรรทัดนี้ แล้วเราก็จะทำเราก็จะเล่นคิวเพลงกดเล่นเพลงต่ออะไรไม่ได้เลย เพราะนั้นการเขียนให้มันอยู่ในเนี้ย มันจะเป็นการปกเป็นเป็นการกันไว้ไม่ให้เออมันเกิดการพยายามที่จะ connect ซ้ำเวลาเราอยู่ใน channel นั้นอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้พอเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวแปร สอง ตัวแปรเอ่อด้านบนนะครับ ผมแนะนำว่าไปที่ Stack Overflow อันนี้นะครับ เอ้ยยังยังยังต้องเขียนเอง เพราะว่าไอ้ Stack Overflow อันเนี้ยมันจะสอนแค่พวกดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าทีนี้มันจะมี format อยู่ว่าเราเอ้ยนี่ไงมันบอกมันบอกนี่หว่าขอโทษขอโทษ ทีนี้ครับเรา ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องเซตตัว YouTube ดี แอล YouTube Download ว่าเราจะดาวน์โหลดเสียง format format เป็นเสียงอะไร แล้วก็ option อื่น เดี๋ยวในที่นี้ผมก็จะเขียนเป็น Y D L option นะครับ นี่เป็นตัวตัวแปรของผมนะครับ ที่จะเป็น dictionary ก็เป็น format นะครับ ก็จะเป็น best audio นะครับ best audio หมายความว่าอะไร หมายความว่าจะเอาเสียงที่ดีที่สุด มันจะมีหลาย format เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับ แล้วก็ no playlist no playlist true ตามตัวครับ no playlist ก็คือสมมุติถ้ามีเพื่อนเราใส่ลิงก์ที่เป็นลิงก์ playlist ที่เป็นลิงก์ของ mix ของตัวเองในใน channel ในใน YouTube เราที่เป็นที่เป็น playlist นะครับ มันก็มันถ้าถ้า no playlist เป็น false มันก็จะเอามาทั้ง playlist เลย แล้วมันจะเสียเวลามากในการทำคิวนะครับ ทีนี้ผมอยากให้คือผมมาต้องการให้ include แค่ทีละเพลงเท่านั้น จะจะไม่เอาหลายเพลงนะครับ โอเค ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือผมก็สามารถก๊อปมาจาก Stack Overflow นี้ได้เลย อันนี้เขาสอนดีมากเลยนะครับ ลองไปอ่านดูได้ แต่เดี๋ยวผมก็อธิบายเหมือนกัน แต่อธิบายตามนี้แหละ เราก๊อปบรรทัดนี้นะครับ FFmpeg option กลับมาปุ๊บ ถามว่าอันนี้คืออะไร ที่เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวทีเนี้ยเราก็ก๊อปตามนี้ได้เลยนะครับก๊อปมาได้เลย ถ้าถ้าอยากจะใช้ เอ้ยก๊อปไม่ได้ดิ ผมขอโทษ ต้องเราต้องเขียนกันของเราด้วย เดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บนึงนะ if not voice is playing นะครับ voice client สิ จุด is playing ก็คือเช็คว่าเพลงเราเล่นอยู่หรือเปล่า ถ้าเล่น ถ้าไม่เล่นอยู่ ให้ with YouTube อันนี้น่าจะก๊อปได้แล้วก๊อปมา แก้นิดนึง ผมแท็บให้มันถูกก่อน <laughs> โอเคนะครับ ก็ with youtube D L info อ่า ทีนี้ YouTube D L ตรงนี้เรา import มันมาเป็น YouTube D L ต้องพิมพ์เขียนแบบนี้ มันมัน stack อันนี้มันมันไม่ได้ถูกตลอดนะครับ ผมก็ต้องเอามาแก้เป็นของผม เพราะว่าอันนี้เรา import YouTube D L ตัวนี้มา เราไม่ได้ import ตัวใหญ่มา เรา import ตัวเล็กมาเอ้ยอันนี้เอาออก แล้วก็ Y D L option นะครับ แล้ว video link เนี่ยคืออะไรก็คือ U R L อันนี้ของเรา ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเป็น false แล้วก็อันนี้เป็น context นะครับ select จุดเฮ้ย bot จุด voice client อ๋ออันนี้ไม่ต้องมีบรรทัดนี้ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเอามาเรียบร้อยแล้วจากอันนี้ แล้วก็ voice client อุ้ย จุด play นะครับ โอเค play แล้วก็มาเซตตรงนี้ voice จุด is playing ว่าเออเราเล่นเราเล่นเรากำลัง voice client สิ voice client จุด is playing นะครับ ก็ทีนี้ก็อารมณ์ว่าเหมือนเราจะเล่นได้แล้ว ทีนี้ผมก็เขียนกรณีกันไว้ด้วยว่า else ก็คือถ้าสมมุติมันเพลงมันเล่นอยู่ แล้วเราไปเล่นเพลงอีกรอบหนึ่งก็จะให้มันเตือนว่า await ว่าเราก็ให้มันส่งข้อความมานะครับว่า channel จุด send แล้วก็ already playing ก็คือเพลงกำลังเล่นอยู่แล้ว ไม่สามารถเรียกได้เพิ่มแล้วแต่ว่าในคลิปหน้าๆเนี่ยผมจะมาแก้ตรงนี้นะครับ เราทำมาเพิ่มเป็นระบบคิวก็คือเราสามารถคิวเพลงเริ่มเพิ่มเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตามติดต่อติดตามกันในตอนหน้า return ก็คือออกไปเลย ออกจากฟังก์ชันนี้ไปเลย เพราะว่ามันมีเพลงเล่นอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำฟังก์ชันนี้ต่อแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ แค่นี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมาอธิบาย part นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายตามโค้ดเลยนะครับ ก็คือ with ผมจะเปิด Stack Overflow ข้างๆนะครับ เพราะว่าเขาก็จะอธิบายดีเหมือนกัน ก็ Y D L option เนี่ยครับ หรือว่าไอ้ที่เราตั้งชื่อเนี่ย Y D L option เนี่ย คืออะไร มันก็คือ option ที่เป็นทางเลือกเป็น option ว่าเราจะตั้งให้ตัว YouTube download เนี่ย ตัว youtube-dl เนี่ย มัน format โหลดมาเป็นยังไง สมมุติถ้าเราอยากให้มันโหลดวิดีโอก็ best video อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะมาฟังเพลงใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาคุณภาพเพลงที่ดีที่สุดมาได้ก็คือ best audio อีกอันหนึงก็คือ no playlist อันนี้ผมใส่ไว้เพราะว่า no playlist ก็คือก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะไม่เอามาทั้ง playlist ส่วนทีเนี้ยผมจะข้าม FFmpeg option ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งเอ่อทีนี้เราก็จะมาที่ with youtube-dl Y D L option ใช่ไหม Y D L ใช่ไหมครับ นี่ก็คือเป็นการเอ่อตั้งเป็นการเริ่มเริ่มต้น initialize ตัวเจ้าตัว library youtube-dl นะครับ เสร็จแล้ว info ก็คือ info เท่ากับ yt Y D L extract info หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะไอเจ้าตัว Y D L YouTube download เนี่ย มันจะไปดึงข้อมูลจาก U R L link YouTube ของเราที่เราใส่เข้าไปนะครับ มาใส่ในตัวแปรที่เป็น info download เท่ากับ false ก็คือแปลว่าไอคลิปเสียงไฟล์เสียงจะไม่ถูกดาวน์โหลดลงเครื่อง จะถูกเก็บเป็นข้อมูลที่ใส่ในตัวแปรตัวแปรนี้นะครับ แต่ว่าเอ้ยมันจะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคลิปเสียง ไม่ไม่ใช่เป็นข้อมูลเสียง มันจะเป็นแค่ส่งแค่ลิงก์ U R L นะครับ เป็น U R L ของลิงก์นั้นของไฟเอ้ยของเพลงนั้นๆ ทีเนี้ย U R L อันนี้ก็คือจะเป็นของ ก็จะมาดึงตัวแปรนี้ก็จะดึงข้อมูลจาก info นะครับ ก็คือมาดึง format ว่าเออ format เอ่อไฟล์ที่เป็นเพลงเนี่ยเล่นเป็นอะไรเป็น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ หรือว่าอะไร ไอ้ศูนย์เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แต่เขาใส่กันไว้ ส่วนไอ้ U R L เนี่ยก็คือแน่นอนครับก็คือเออเราต้องเอาลิงก์ออกมาด้วย ลิงก์ของเพลงออกมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกัน เพราะว่าขั้นตอนนี้เราไม่ได้เอาเรายังไม่ได้เล่นเพลงนะเพราะเราแค่เอา ยู อาร์ แอล มา ส่วนทีนี้เรามาฮีโร่ของเราวันนี้นะครับ ก็คือ FFmpeg จุด พี ซี เอ็ม audio ยู อาร์ แอล นะครับ ก็หมายความว่า FFmpeg เนี่ยก็จะทำหน้าที่เล่นเล่นให้เรา โดยการใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไป ทีนี้ครับถ้าเราตอนนี้สังเกตว่าเรายังไม่ได้ใช้ตัวแปรนี้ที ถ้าเรายังไม่ใช้ตัวแปรเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาที่เขาบอกเนี่ย เราก็สามารถกดไปอ่านได้ตรงนี้นะครับ ควรเกิดไปกดไปอ่านได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ผมจะไม่ไม่อ่านให้ฟังนะครับ ก็ไปย้อนอ่านเอาได้ มันมันแค่จะบอกว่าเออคนส่วนใหญ่พบเจอปัญหาถ้าไม่ได้ใส่บรรทัดนี้ ไม่ได้ใส่ไอ้เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ เวลาใส่ทีนี้เราก็ต้องเอา เราต้องแก้บรรทัดนี้นิดนึงครับ แก้เป็นอันนี้ voice ขีด client play นะครับ ก็มันก็คล้ายๆกันแค่มันเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้จริงๆเราเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราแค่เพิ่มเพิ่มเจ้าตัวนี้ไปอุ้ยเพิ่มดอกจันสองดอกจันแล้วก็ FFmpeg option นะครับ แค่นี้เอง มันหมายความว่าเราจะเล่น audio นี้ด้วย option นี้นะครับ option นี้ก็ผมหาไม่ได้นะครับว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ แต่ว่าอารมณ์เหมือนว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกับการ reconnect การหลุดของ voice การหลุดของของเจ้าตัว FFmpeg นะครับ มันก็อาจจะแก้ได้ไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ voice client จุด is playing นี่คือหมายความว่าอะไรก็มันก็จะเช็คอยู่ว่าไอ้เจ้าตัวเพลงเนี่ยมันมันถูกเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหาเพลงเอ่อ non copyright มาแป๊บหนึ่งนะครับเอาเพลงผมเปิดลิงก์ก่อนโอเคทีนี้ผมได้ลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยว run bot กันเลยนะครับ กด run bot ตรงนี้พิมพ์ว่า Python แล้วก็ main py ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้บอทมันรันโอเค ทีนี้บอทออนไลน์แล้วเราลองพิมพ์คำสั่งดู play แล้วก็ผมก๊อปลิงก์นี้มานะครับ ขอเบาเสียงบอทนิดนึง เดี๋ยวมันจะระเบิด ปุ๊บกด enter นะครับ ปุ๊บ ทีนี้บอทก็จะเข้ามาแล้ว แล้วก็มันจะเปิดเพลง ผมเบากันโหดังมากเลย เนี่ยถ้ามันถูกต้องมันก็จะขึ้นว่า downloading web page แล้วก็ downloading just video because of no playlist หมายความว่ามันโหลดแค่เอามาแค่วิดีโอไอเนี้ยไอไอนี้มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะผมแค่เอาลิงก์วิดีโอมา แต่ถ้ามันคุณมีลิงก์ที่มันเป็นลิงก์ของ playlist มา มันจะเอาแค่วิดีโอแรกของ playlist มันจะไม่เอาทั้งวิดีโอ เอ้ยมันจะไม่เอาทั้ง playlist โอเค เดี๋ยวผมเตะบอทออกก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะไม่มีฟังก์ชันที่จะไล่บอทออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนเพิ่มกัน ไม่กี่บรรทัด แค่ สอง บรรทัดเองก็คือ at bot จุด command นะครับ command แล้วก็ async def leave ผมจะตั้งชื่อว่า leave นะครับ แล้วก็ context ผมเขียน async ผิดอีกแล้ว โอเค แล้วก็ await ctx จุด voice client นะครับ จุด disconnect โอเคทีนี้ก็เรียบร้อย บอทจะก็จะออกแล้ว เดี๋ยวผมลองรันใหม่อีกรอบหนึ่งโอเค ก็ลองกดเล่นนะครับ ปุ๊บ ผมก็เข้ามาเล่นปุ๊บปุ๊บเพลงผมไม่อยากเปิดเสียงดัง ถ้าไม่ได้ยินก็ ถ้าถ้าในคลิปไม่ได้ยินผมก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เพลงมันเล่นอยู่ แล้วทีนี้ผมก็จะพิมพ์ทับ leave นะครับ ปุ๊บอ่ะบอทก็จะออกเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลองดูลองเอาบอทเข้ามาใหม่อีกรอบนะครับ ผมทับเข้ามาปุ๊บมันก็จะเล่นเพลงเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าผมเผลอไปกด play อีกรอบ ก็จะขึ้นว่า already playing แล้วมันก็จะไม่เล่นให้นะครับ เพราะมันมาเข้าเงื่อนไขตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนแม่งเริ่มหลายรอบแล้ว ก็ในคลิปนี้ก็สั้นๆ ก็มีแค่นี้แต่มันก็เกือบก็จะเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ในเวลาอัดสดนี้ผมไม่รู้ผมจะตัดออกได้แค่ไหน เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมลืมไปเลย ลืมโชว์ตัวเจ้าตัวนี้ อันนี้คือเป็นเอ่อตัวอย่างเอ้ยไม่ใช่ตัวอย่างเป็นเอ่อเป็นเพจ เอ พี ไอ documentation ของเจ้าตัว youtube-dl นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาโชว์แค่ตรง format นะครับ ว่าไอ้ที่ format ที่ผมหมายถึงมันหมายความว่าอะไรก็คือบรรทัดบรรทัดนี้ Y D L option นี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีบอกไอ้ที่เราจะเลือกก็คือ format selection นะครับ กดเข้าไป นี่ แล้วมันก็จะเขียนบอกว่า อ่า มี เรามี format อะไรบ้าง จะมี best audio worst audio worst worst audio worst video อะไรแบบนี้ครับ ในที่นี้เราเลือกแค่ best audio เพราะเราไม่ได้จะเอามาเปิดหนัง เราจะเอามาให้มันเปิดเพลงเฉยๆ ก็ best audio ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Stack Overflow อันนี้เพจอันนี้ผมเอ่อจะทิ้งเป็นลิงก์ให้ใน description นะครับ ก็ตามลองลองตามกันไปอ่านได้ เพราะผมว่าเขาก็อธิบายดีเหมือนกัน แล้วก็ลองไปอ่านลิงก์ลิงก์เจ้าลิงก์นี้ดูด้วย ว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ ถ้ายังใครที่ยังไม่เข้าใจจากผมเพราะผมก็ไม่ค่อยอยากเน้นมันเท่าไหร่แค่ เพราะว่าเอาง่ายๆคือใส่ใส่ใส่ไปใส่ใส่อันนี้ไปก็คือใช้ได้ตามปกติเลย ที่ไอไอที่เราจำเป็นต้องเข้าใจจริงๆ ก็คือพวกการเล่นพวกนี้นะครับ <coughs> ขอโทษครับ พอพอเรารู้ว่าหลักการมันคือยังไงก็คือหลักการมันคือโหลดเอาลิงก์ YouTube มาเอาข้อมูลมา แล้วก็เล่นด้วย FFmpeg นี่คือ process ของมันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้จริงๆ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมอธิบายได้ห่วยแตกมากเลยก็ ผมก็ขอโทษไปขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆ คลิปนี้มันดูรีบๆด้วยแหละ เพราะว่าผมเพิ่งไปไอ้นี่มาเลยศึกษามาเลย แล้วผมมาเอามาสอนให้เลย ก็ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหวังว่าถ้าถ้าไม่เข้าใจก็เอ่อคอมเมนต์ถามมาได้ครับ ผมยินดีตอบตลอดนะครับ เพราะช่วงนี้ก็มีคนอีเมลอะไรพวกเนี้ยอีเมลมาหาผมเยอะมาก เยอะพอสมควร ผมก็ผมก็ตอบทุกอีเมลนะครับ ตอบตอบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำถามแบบธรรมดาคำถามง่ายๆคำถามแบบเรื่องเรื่องใหญ่อะไรพวกนี้ผมก็ก็ก็ตอบให้ได้ครับ มีปรึกษาโปรเจกต์มาปรึกษาอะไรพวกนี้โปรเจกต์เขียนโปรแกรมก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อาจจะพอช่วยให้ได้บ้างนะครับ ให้คำปรึกษาได้บ้างก็ผมยินดียินดีตอบนะครับ แต่ว่า ก็ด้วยความที่เป็นอีเมลก็พิมพ์มาวันนี้ ผมอาจจะตอบพรุ่งนี้นะครับ ประมาณนั้นจะจะจะไม่เกินนี้ จะพยายามผมจะพยายามเช็คอีเมลทุกวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปนะครับ ในเราจะมาทำ play ฟังก์ชัน play pause แล้วก็เอ่อ stop นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ ก็วันนี้ก็ขอโทษด้วยที่ผมอธิบายอาจจะอธิบายรีบไปหน่อย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ